โอ้โห
14
แคมรี่มานี่ล้านกว่าเหลือ 160,000มานี่
โอ้โหถูกมาก
Isuzu LS ครับตัวนี้ครับต้น
ครับผม
80,000 บาท
โคตรถูกอันนี้ L พี่เอ็มรู้ว่า LS คืออะไร หลายคนอาจจะยังไม่รู้
<laughs> มึงมาลองพุงกูเหรอ
ครับ
โชว์ LS คือล็อกเฮ้ยทีมงาน search Google เนี่ยปาเจโร่ 250,000 ตัวนี้หน้าร้านต้องมี
ออโต้นะครับ
400,000 กว่าแน่นอน เมื่อวานเนี่ยไปพัทยามามีเด็กทัก7 ขวบทักกูมาไอคนนี้ไงที่มันด่าพ่อใน Facebook
เมื่อวานก็เจอไปตลาด
เอาเหรอ
ทักเหมือนกัน
ว่า
ห่อหมกไหมจ๊ะ ซื้อกับข้าวไปซื้อกับข้าวไปซื้อกับข้าว
กูเบื่อที่จะคบพวกมึงจริงเลย หารถอะไรครับพี่ดูรถไปใช้ใช่ไหมครับ
ให้เรียบร้อย
เอาไปขายต่ออ๋อโอเคค่อยดูเรื่อยๆฝึกลูกไว้ก่อนพี่ฝึกไว้อนาคตจะได้ขายรถเก่งๆเหมือนพ่อพาลูกเต้ามาดูได้นะครับค่าดูลูกเต้าคนละ 5,000 บาทนะครับพี่จะฝากจ่ายเงินข้างหน้าด้วย
<laughs> มี
โอเคมาครับลูกค้าคันแรกนะครับ
ครับ
ได้ดูเลยว่ารถเรางามแตะ
ครับ
งามแตะ
มาสด้า
ชิบหายแล้วหมาเรียกกูแล้วเว้ยหัวหน้าฝูงเรียกกูละ ลำดับที่1ลูกค้าครับ
มาด้า2ครับปี2015ครับ
รถ6 ปี 600,000 กว่าเราเปิด 160,000นะครับ
ครับ
รถสวยนะ
สวยครับสวย
วิ่งกี่โลครับ
56,000 โลครับ
56,000 โลนะครับ333
ครับ
339นะครับเราเปิด 160,000หน้าร้านขายอยู่ 330,000ก็ต่างกันมาสัก 150,000 160,000 นะครับคันที่2ครับต้นครับอีก 1คันครับเป็นอะไรครับคันนี้ครับ
ครับ นี่เลยโอ้โห D-Max ครับตัว Highlander ครับ
ลำดับที่ 2นะครับ D-Max Highlander 4 ประตูแคปนะครับ
ครับ เป็นเครื่อง 2.5 ครับ
2.5 ยกสูงไหม
ครับ ยกสูงครับปี 2012 ครับตัวนี้
ยกสูง มานี่เลยครับยกสูงนะ
ครับผม
ป้ายแดง 770,000 นะครับ9 ปีรถ9ปีจาก
ครับหลังเดิม ครับ
700,000 กว่าบาทเหลือ 240,000 250,000คันนี้ลำดับที่1006ครับต้นเป็น
ใช่ ครับปี 2014 ครับ
มิตซูอะไรครับแอสทา
แอดทราดครับ 1.2 GLX
มิตซูแอสทาป้ายแดง 500,000 กว่าบาท
ครับผม
500,000 กว่าบาทปี
ปี 2014 ครับ
2014 83,000 ครั้งที่แล้วประมูลไป 97,000 เห็นไหมครับมันขีดค่าเอาง่ายๆเลยละ <laughs> คือพูดง่ายพนักงานกูมักง่ายครับ
ครับ
หน้าร้านขายอยู่190,000นะครับถึง 200,000 กว่าเห็นไหมครับก็มี curve กำไร 100,000 บาทแต่ก็ต้องซ่อมนะครับ
ครับ
ต้องให้กำไรเขาบ้างโอเคแคมรี่ครับต้น
ครับ 2.0G ครับปี 2016
โอเคเปิดราคา
จบแน่รอบนี้
370,000 ป้ายแดง 1,300,000นะครับ 1,300,000 ปี 16นะครับรถ5ปีจาก
16
1,300,000 เหลือ 300,000 กว่าบาทหน้าร้านขายตัวนี้ต้องมี 500,000 ต้น
ถูกต้องครับเกินด้วยอีกหน้าหนึ่งครับ
ปี 16 เห็นไหมครับหน้าร้านขายอยู่ 700,000นะครับอันนี้ขายอยู่ 600,000 กว่าลำดับที่1004ครับตัวนี้ครับมาดูเลยครับ
ครับ อ๋อ Highlander
โอ้มันนี่ไฮแลนเดอร์นี่
ครับแคปโฟ
ครั้งที่แล้วไม่จบนะเพื่อนๆนะครั้งที่แล้วไม่จบนะครับจาก
ครับ
520,000ไม่จบปรับราคาลงไป 80,000 เป็นไงสะใจไหม1 ล้านบาทนะครับเปิดเหลือ 420,000นะครับรถปี 2010 18 รถ 3 ปีนะครับจากล้านเหลือ
18ครับครับ
400,000 กว่ามาอ่ะกระบะอีก1คันเป็น Isuzu นะครับเป็นลำดับที่1020มาดูครับปี
ครับ
2003 SLX เป็นไงเปิด
ครับ
80,000 บาท
ถูกมาก
ตัวนี้หน้าร้านขายต้องมีมาสักแสนปลายๆแล้วเปิด 80,000 บาทนะลำดับที่ 1020
ศูนย์ ครับ
สนใจเชิญเลยนะครับ
ครับตัว
โคโลราโดเพื่อน
ปี 2006 ครับ
2006 นะครับรถ15
ครับผม
ปี
ใช่ครับ
15 ปีนะครับ 60,000 บาท
LS ตัวนี้ตัวมือหมุนครับ
จบไหม จบไหมอันนี้จบแน่นอน
ครับ
6-7 หมื่นจบแน่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรถซิตี้1 คัน
City ครับปี 2010 ครับ 2010 1.5S ครับตัวนี้
110,000 บาทนะครับลำดับที่ 1022 นะครับเป็นซิตี้
ครับ
นะครับตัวนี้ลำดับที่ 1026 นะครับเป็นซูซูกิสวิฟสีฟ้าสีน้ำเงิน
ครับ
ปี
12 ครับ
2012 นะครับเปิดราคาแสน
4ครับ
ซื้อได้เพราะหน้าร้านขายที่
ครับ
190,000 207,000 202,000 250,000ตั้งราคาขึ้นอยู่กับอารมณ์ผู้ขายอันนี้เป็นรถอะไรครับ
ครับ ลำดับที่39ครับ Vios ครับตัวนี้ครับ
ฉะนั้นเปิดราคาที่ 180,000นะครับเพื่อนๆนะครับเป็น Vios ปี 2010
15ครับ 14.15 ครับ
หน้าร้านขายอยู่ 200,000 ปลายลำดับที่
39ครับผม
1039 นะครับราคานี้เลยนะครับขายได้มาสัก 300,000นะครับเราเปิดอยู่แสนประมาณ 200,000 แล้วกัน
จบอยู่ 2 ต้น
ก็มีเครื่องอยู่ 2ประมาณ 100,000 นะครับโอเคลำดับที่ 1048 1048 ไทเกอร์
ครับ ครับ 48เป็นไทเกอร์ครับ Extra Cab ครับผม 2.5J ตัวนี้
70,000 บาท
ครับ ครับตัว J มือหมุน
2.5 นะครับ ตัว J มือหมุนนะครับป้ายแดงประมาณสัก
ครับ ครับ
600,000 ได้ไหม
ได้ครับคันนี้ได้ใช่ครับ
เปิด 70,000 นะครับ 2004 รถ
ครับผม
17 ปีนะครับตัวนี้หน้าร้านก็ขายอยู่มาสัก160,000ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสนใจเชิญโอ้โหโอ้โห
54
แคมรี่มานี่ล้านกว่าเหลือ 160,000มานี่นี่แล้วแจกพญานาคด้วยนะนี่
โอ้ถูกมาก ครับ
ราคาเริ่มต้นครับรถ10 ปีป้ายแดง 1.3 ล้านนะครับเราเปิดแค่
60,000 บาท
160,000 บาทรถ10
ครับ
ปีจาก 1.3 ล้านเหลือ 160,000ตัวนี้หน้าร้านขายอยู่เท่าไหร่ครับ 300,000 ปลายบ้าแล้ว
ถูกมาก
300,000 กว่านะครับลูกค้าจากแสนเท่าไหร่ครับ
160,000ครับ
160,000เหลือ
ครับ
ขาย 300,000 ยังได้
ถูกกว่าครึ่งกำไรเป็นแถวฮะตัวนี้
นะครับ โอเคอ่ะ Isuzu LS ครับตัวนี้ครับต้น
ครับผม
80,000 บาท
โคตรถูกอันนี้ L พี่เอ็มรู้ว่า LS คืออะไร หลายคนอาจจะยังไม่รู้
มึงมาลองพุงกูเหรอ
ครับ
โธ่
LS คือล็อก
เฮ้ยทีมงาน search Google เนี่ย search Google LS กูไม่รู้
ครับ มันเป็นรุ่นเรียก 4 wheel drive ขับ4ขับ4 LS หรือ Rodeo
แล้ว S นี่ย่อมาจากจูเลียต ความรู้มึงแน่นมาก 80,000 บาทครับนะครับคันนี้
ครับโอ้ยถูกมากเลยตัวนี้
ถูกมากเลยใช่ไหมตัวนี้หน้าร้านขายเท่าไหร่ครับขาย
ครับถูกมาก แสนปลายต้องมี
สนใจเชิญเลยนะครับมาต่อครับ
ครับ รถสวยรถสวย
นี่ครั้งที่แล้วที่รีวิวคอนเทนต์ไปที่รถชนผมนะครับ
จบ
60,000 ไม่จบผมบอกแล้วอย่าไปซื้อมันแพงไอ้เฮียนี่ก็บอกว่าถูกซื้อได้ซื้อได้เป็นไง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 จาก 60,000 ครั้งที่แล้วเหลือ
เดี๋ยว เอาตรงนะพี่ ครับ
36,000 นะครับก็ถูกลงอีกประมาณสัก 24,000 นะครับก็น่าจะพอขายได้นะครับอ่ะซีวิกนี่อ่ะซีวิก
อันนี้ Dimension
อะไร Dimension ป่ะ
ครับ Dimension ครับ
ที่ผู้หญิงถามป่ะซีวิกปี 03นะครับ Dimension 03 นะครับรถ
ครับผม
18 ปีแห่งความหลังนะครับ
เกรด C ด้วย
40,000 บาทรถซอกเซิร์กเดิม Dimension 40,000 บาทหน้าร้านตัวนี้ขายอยู่ประมาณแสนต้นๆ
ถูกต้องครับ
50,000 บาทหน้าร้านขายประมาณ120,000 130,000
ครับ
ฉะนั้น Dimension สนใจเรียนเชิญเลยนะครับรถตู้นะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ครับ
โอ้โห
อันนี้ VIP พี่แต่ง VIP
โอ้ ก็รถตัวนี้นะครับลำดับที่ 1067 เปิดราคาแค่เพียง 203,000 บาทนี่นะครับ
ปี2006
15 ปี
ใช่ครับแต่ง
ซื้อได้ไหม
VIP ซื้อได้ครับซื้อได้ราคานี้ซื้อได้
ก็หน้าร้านตัวนี้ขายอยู่ประมาณสัก 400,000 นะ
ไม่ถึงครับอยู่ประมาณสัก3กลาง
ไม่เอากูจะขาย 400,000
ครับครับได้ครับได้ครับ
ลำดับที่ 1070 นี่มิตซูหัวเดียวต้องบอกให้เลยหัวเดียวนี่สวยมาก หาไม่ค่อยได้นี
หายากครับตัวนี้
่ ไอ้ต้นบอกว่าที่ใต้ขายดีมากเลยเนี่ยแหละเพราะว่าเป็นหัวเดียวมันโฟวิวเข้าสวนเข้าไร่อะดีมากๆเลยมานี่มาดูข้างในอะ
ทุกปาล์มทุกปาล์ม
มาดูข้างในอะบรรทุกปาล์มอะปาล์มอย่างเดียวอย่างอื่นบรรทุกไม่ได้นะมันด้วยแค่ปาล์มนะเป็นหัวเดียวนะครับแต่นี่ป้ายแดงอยู่เท่าไหร่อะต้นนะต้นไอ้สัตว์ป้ายแดงอยู่เท่าไหร่อะ
ป้ายแดงตัวนี้อยู่600,000ครับ5 ปลาย6ต้น
แล้ว แล้วป้ายเหลืองอะ
ป้ายเหลืองไม่มีครับ
โอเค120,000ปีอะไรครับต้น
ปี12ครับ
ปี12 8 9 ปี
ครับ ครับ
รถ9 ปีหน้าร้านขายเท่าไหร่ครับ
โอ้วิ่งไม่ถึงแสนโลเป็นไปได้เหรอเนี่ย
เท่าไหร่
คันนี้พร้อมใช้นะ
พร้อมใช้
พร้อมใช้ครับ
รถสวย
ไม่มีรอยเลย
ไม่มีรอยเลย
ครับพร้อมใช้เลยอ๋อคันนี้จบอยู่2ต้นแน่ๆครับ
วิ่ง2ต้นแน่ๆผมไม่เชื่อมัน
ครับ ครับ
มาพนันกันปะเอาปะผมเป็นคนไม่เล่นการพนันแต่เราพนันกัน
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าจบ 180,000ผมว่าจบเท่าไหร่
เกิน200,000ขึ้น
อ่ะโอเค
เกิน200,000
เพื่อนๆถ้าใครว่าผมถูกบอกพี่เอ็มถูกใครใกล้สุดคนนั้นชนะใครให้เกิน 180,000มึงโดน โอเคมาคันนี้ครับมาดูมิตซูคันนี้
ครับ ปาเจโร่
อาปาเจโร่
โอ้โหราคา หลุดโลก
โอเคปาเจโร่
โอ้โหพี่คันนี้
250,000ครับใครอยากได้ปาเจโร่ปีอะไรครับต้น
ครับ โอ้ปี09
สุโอ้โหปีเก่าที่
ซื้อได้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 
ปาเจโร่ 250,000 ตัวนี้หน้าร้านต้องมี
ออโต้นะครับ
400,000 กว่าแน่นอนออโต้
อันนี้ 4x2 นะครับ
เกรดอะไรครับ
ตัว GT เกรดดีครับ
จากป้ายแดงล้านกว่านะครับเหลือแค่ราคาแค่ 250,000 เองหน้าร้านขายอยู่ 370,000 380,000 โอเคไปต่อเลยนะครับต่อเลยครับรู้จักเอ็มเชิญยิ้มหรือเปล่า <laughs> มานี่นี่เชฟครับ
คันนี้ฟิกแคป
สีขาวครับโทษนะครับพี่เฉิมครับ จากเอาผาดเป็นกระบะแทนก่อนได้ไหมครับอุ้ยสวยด้วย
เดี๋ยว
180,000ป้ายแดง 700,000 กว่าเหลือ 180,000รถสวยด้วยนะครับเกรด C สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ